สวัสดีครับท่านผู้ชม 23 มิถุนายน 2556 นะครับ เวลาตอนนี้ก็ 12:30 น.เศษๆนะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับที่วัดม่วงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ได้มีการที่จะเบิกเนตรนะครับ พระพุทธเจ้า 28 พระองค์ แล้วก็พิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ องค์พระพุทธเจ้า 28 พระองค์ ถ้าท่านผู้ชมได้ติดตามรายการแวดวงพระเครื่องนะครับโอเคพาท่านผู้ชมนะครับ มาในเรื่องราวของการทำพิธีหล่อพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ รายการของเรานะครับยังคงออกอากาศทุกวันจันทร์นะครับ 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา วันพฤหัสบดี 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา เสาร์ 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา และวันอาทิตย์นะครับ 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ เบื้องหลังของโอนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอุบาสกอุบาสิกานะครับ ต่างได้มาร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ มาร่วมประกอบพิธีในการเบิกเนตรองค์พระพุทธเจ้า 28 พระองค์ในวันนี้นะครับ รายละเอียดน่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ ในเรื่องราวที่ท่านผู้ชมได้ติดตามมานะครับในเรื่องของการหล่อในการสร้างองค์พระพุทธเจ้า28พระองค์นะครับตอนนี้ก็ได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับในวันนี้23 มิถุนายน 2556 นะครับวันนี้จะเป็นพิธีในการเบิกเนตรนะครับแล้วก็เป็นพิธีในการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า28พระองค์นะครับตอนนี้โออยู่กับพระอาจารย์ไพรวันจิตตคุตโตนะครับผู้ดูแลความเรียบร้อยวัดม่วงครับ นมัสการครับ อาจารย์ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ในการบรรจุในการเบิกเนตร
วันนี้เป็นวาระโอกาสดีเพราะถึง เวลา ดีเวลาที่เหมาะสมเพราะว่าเราได้รอพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ปางประทานพรเมื่อวันที่ 5-6 เมษายน พุทธศักราช 2556 ที่ผ่านมา แล้วก็โอกาสวันนี้เราก็ได้วางแผนเอาไว้ว่าวันที่ 23 มิถุนายนคือวันนี้ได้ มีพิธีสมโภช บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็เบิกเนตร พระพุทธเจ้า 28 พระองค์ด้วยทำไมต้องมีการเบิกเนตรทำไมต้องมีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเพราะว่าเพื่อที่จะให้มีบุญญฤทธิ์มี อิทธิฤทธิ์ในพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ ญาติโยมที่มากราบมาไหว้ก็จะได้ไหว้ทั้งคุณของพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ได้ไหว้พระบรมสารีริกธาตุ ไปในตัวโยมก็จะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา การที่เราสร้างพุทธเจ้า 28 พระองค์ก็มีต้นสายปลายเหตุว่าเราอยากจะ สื่อความหมายให้เราชาวพุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยได้รู้จักกับพระพุทธเจ้าทั้ง 28 พระองค์เพราะว่าในปัจจุบันนี้คนส่วนใหญ่ก็จะรู้จักเฉพาะพระเจ้า 5 พระองค์ ก็เลยมีดำริสร้างเป็นพระพุทธเจ้า 28 พระองค์รู้ว่ามีทั้งหมด 28 พระองค์ได้มาอุบัติขึ้นแล้วในโลกนี้ โดยองค์ปัจจุบันนี้ก็คือพระสมณโคดมและองค์ในอนาคตก็คือพระศรีอริยเมตไตร ในคราวนี้เราก็ได้หล่อเหมือนกันก็คือพระศรีอริยเมตไตรเป็นองค์ที่29เราก็หล่อเหมือนกันแต่ว่าเราได้เป็นองค์สีเงินเป็นพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรในอนาคตหล่อเผื่อเอาไว้หล่อเผื่อเอาไว้แล้วก็มีเจ้าภาพเอามาถวายทั้งหมดก็ครึ่งหนึ่งก็คือ18องค์ก็ยัง ไม่มีเจ้าภาพเต็มองค์อยู่ก็8องค์ มีอยู่อีกเหลืออีก10องค์ที่ยังไม่ได้มีเจ้าภาพก็โยมท่านใดจะเป็นเจ้าภาพก็ยังพอมีเวลาอยู่จะได้จารึกชื่อไว้ ใต้ฐานพระพุทธเจ้า28พระองค์ การที่เราได้ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุก็ถือว่าเป็นมงคลอุดมอันสูงสุดเพราะ พระธาตุที่เราไปอัญเชิญมาเป็นพระธาตุที่ท่านเสด็จมาเองโด
อ๋อ
ยบารมี
ครับ
โดยบารมีของพระองค์
ครับ
เราไม่ได้ไปจัดสร้างขึ้นมาไม่ได้ไปเอามาจากถ้ำไหนอะไรยังไง
ครับ
คือไปเอามาจาก บ้าน พรหลวงพ่อซึ่งอยู่ที่อยุธยา ท่านได้เป็นการ เสด็จของพระธาตุมาเองโดยศรัทธาโดยบารมีของผู้ที่อัญเชิญ มาบรรจุไว้ครบทั้ง29พระองค์ครบทั้ง28พระองค์ด้วย
อันนี้คือพระธาตุนี่เสด็จมาเอง
เจริญพรเสด็จมาเองเพราะผู้ที่มีบารมี มีอุปนิสัย บารมีเดิมตั้งแต่ชาติ ที่แล้วแล้วก็มาชาตินี้บารมีท่านได้อัญเชิญ เสด็จมาเองโดยที่ ไม่ได้ไป ทำขึ้นมาไม่ได้ไป เป็นหล่อเป็นแก้วเป็นเศษพลอยเป็นอะไรแต่เป็นพระธาตุจริงๆ
พระอาจารย์ครับพระพุทธเจ้าที่28พระองค์นี่แต่ละพระองค์ก็มีพระนามที่ไม่เหมือนกันด้วย
ใช่เจริญพรแต่ละพระองค์ มีพระนามไม่เหมือนกันแล้วก็มีอายุไม่เท่ากันพระพุทธเจ้าองค์แรกๆจะมีอายุเป็นหมื่นปี ก็ลดมาเรื่อยๆลดมาเรื่อยๆจนถึงองค์พระสมณโคดมมี อายุแค่80พระพรรษาก็ ปรินิพพาน เพราะเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้า แต่ธรรมะของพระพุทธเจ้าจะเหมือนกันหมดทุกพระองค์ จะเหมือนกันหมดทุกพระองค์ตรัสรู้ธรรมอันเดียวกันและมี ปางเดียวกันมีปางเดียวกันหมด จะเป็นปางประทานพรก็ปางประทานพรจะเป็นปางสมาธิก็เป็นปางสมาธิเป็นปางสนุ่งปางมางและวิชัยก็เป็นปางเดียวกันทั้งหมดเลยฉะนั้นแล้วเราจึงได้สร้างเป็นปางเดียวกันทั้งหมด28พระองค์ปางประทานพรก็หมายความว่าพระพุทธเจ้า28พระองค์ใครมากราบมาไหว้ก็จะได้ประทานพรให้กับ ผู้ที่มากราบมาไหว้ด้วยศรัทธาได้บูชาด้วยศรัทธาจริง
อันนี้ถ้าจะว่าไปแล้วในวันนี้ก็เป็นภาค2เนาะเพราะว่าภาค1เป็นการหล่อองค์พระพุทธเจ้าในวันนี้พระอาจารย์เมตตาช่วยบอกเล่าเรื่องราวหมายกำหนดการอย่างคร่าวๆในวันนี้ครับ
ก็ ภาคแรกก็คือหล่อให้เป็นรูปเป็นร่างเป็นองค์เป็นฐาน ภาคนี้ก็คือสมบูรณ์แบบ ไป แต่งให้ครบพุทธลักษณะเรียบร้อยแล้ว ในกำหนดการในวันนี้ก็คือเวลาสักครู่หนึ่งก็จะมีพิธีบวงสรวงอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ขอขมาพระบรมสารีริกธาตุอัญเชิญเทพไทยเทพาอารักษ์ทั้งหลายให้มาประดิษฐานมารับมารู้ หลังจากนั้นเวลา 13 นาฬิกาพระคุณเจ้าที่กราบอาราธนานิมนต์ไว้ก็จะประจำที่เพื่อจะได้เจริญบท ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรบท พระพุทธเจ้า 28 พระองค์ก็คือบทนะโมเมสัพพพุทธานัง และแล้วหลังจากนั้นมาหลวงปู่คำบุ พุทธจิตโตก็จะได้มาเป็นประธานนั่งปกอธิษฐานจิต ประมาณสัก 45 นาทีหลังจากที่สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจบเรียบร้อยแล้วก็จะได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเบิกเนตร นะแล้วก็โปรยดอกไม้พรมน้ำมนต์ เป็นการเสร็จพิธีญาติโยมจะมากราบมาไหว้มาปิดทองก็ได้มาเรื่อยๆมาได้มาทุกวัน มาได้ทุกวันจ้ะ
ทีนี้โดยส่วนของเกจิคณาจารย์ที่เดินทางมานี่หลวงปู่คำบุถ้าจะว่าไปแล้วทางฝั่งอีสานบนอุบลราชธานีนี่ เป็นที่เคารพสักการะของอุบาสกอุบาสิกากันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับวันนี้มาถึงนครราชสีมาเลย
วันนี้มาถึงวัดม่วง อาตมานิมนต์ ล่วงหน้าประมาณ3 เดือน
โอ้โห
ส่งจดหมายไปประมาณ3 เดือนวันนี้ท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าติดที่มีวัดห้วยมงคลก็เป็นวัดใหญ่นิมนต์มาเหมือนกัน แต่ว่า หลวงพ่อบอกไปตามคิว ไปตามคิวที่ ส่งฎีกาไปนิมนต์ท่านเมตตาทั้งหมดไม่ว่าวัดเล็กวัดใหญ่ ท่านก็จะเมตตาไปตามคิวที่ส่งฎีกาไปอาราธนานิมนต์ เมื่อวานนี้ท่านก็ไปที่วัดบวร ไปค้างคืนที่บ้านโยมลูกศิษย์ที่ แก่งคอยแล้วก็ตื่นเช้าฉันภัตตาหารเช้าเสร็จท่านก็มาฉันภัตตาหารเพลที่วัดม่วงเราได้เป็นเมตตาที่ท่านได้ มา อธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลก็เมตตาทั้งวันของวันที่23นี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อคำบุหลวงปู่คำบุท่านบอกว่าเมตตาให้ทั้งวัน
เมตตาให้ทั้งวันเลย
เจริญพรจ้ะเมตตาให้ทั้งวันเลยจ้า ญาติโยมที่รู้ลูกศิษย์ ที่รู้ก็มากราบมาไหว้มาขอชานมาก็มีเจิมรถก็มีเจิมหน้าก็มี
พระอาจารย์ครับ ที่โอมองไปนี่พระพุทธเจ้าทั้งหมด28พระองค์นี่เมื่อเสร็จสิ้นพิธีกรรมแล้วก็จะประดิษฐานอยู่ที่วัดม่วงถูกต้องไหมครับ
ใช่เจริญพรเป็นประสงค์ของเราว่าจะได้ ประดิษฐานไว้ให้โยมได้กราบไหว้กันตลอดชั่วกาลนาน เพราะว่าพระ ไม่บุบสลายง่ายชั่วลูกชั่วหลาน จะได้รู้ได้ เห็นว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาแล้วในโลกเรานี้นะมีทั้งหมด28พระองค์จะได้มากราบไหว้ขอพร ขนาดขอพรพระพุทธเจ้าเพียงแค่องค์เดียวยังสำลิดผล นี่เราขอตั้ง28องค์ ขอพรพระพุทธเจ้าทั้งหมดทั้ง28องค์ก็คงจะได้พระอานิสงส์ได้บารมีเพิ่มพูนมากกว่าขอองค์เดียวเป็นแน่นอน
เมตตาในวันนี้อุบาสกอุบาสิกาก็มากันอย่างมากมายอาจารย์เมตตาช่วยบอกบุญผู้ที่ยังไม่ทราบข่าวแล้วก็ผู้ที่ทราบข่าวแล้วนะครับให้มาร่วมบุญสร้างกุศลเพื่อที่จะให้พระพุทธศาสนาของไทยเรานะครับเจริญรุ่งเรืองตราบนานเท่านานครับ
ก็ขอเชิญเจริญพรขอเชิญชวนญาติโยมมากราบไหว้ สมเด็จ พระพุทธเจ้า28พระองค์แล้วก็สมเด็จพระพุทธสมปรารถนาที่ศาลาพระพุทธสมปรารถนาวัดม่วงเพื่อเสริมสร้างบารมีให้กับตัวเองเป็น บารมีที่สร้างด้วยตัวเองแล้วก็จะได้แผ่บารมีให้กับคนอื่นเปิดตลอดทั้งวันเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น โยมไหนมากราบมาไหว้วันไหนวันเกิดวัน ครอบครัววันไหนก็พามาไหว้ได้จะมีพระคณาจารย์เกจิ ให้ได้กราบได้ไหว้อยู่อีกหลายรูปหลายท่านด้วยกันมีพระโชคลาภพระศิวลีแล้วก็มีวัตถุมงคลให้ญาติโยมได้บูชาไป ไว้ที่ร้านค้าที่บ้านเพื่อเป็นสิริมงคลค้าขายดี มีโชคมีลาภก็มีหลายๆอย่างโยมก็เชิญชวนมาดูมา ชมแล้วก็มาบูชาได้ที่วัดม่วงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาจ้ะ
ท่านผู้ชมครับมาเที่ยววัดม่วงกันนะครับนอกจากจะมาทำบุญแล้วก็ยังได้กราบไหว้นะครับองค์พระพุทธเจ้าทั้งหมด28พระองค์และยังมีอีกมากมายนะครับท่านผู้ชมมาแวะเวียนนะครับก็แวะมาที่วัดม่วงนะครับนี่ผมโอ๋พระเครื่องนะครับพระอาจารย์ไพวันจิตตคุตโตนะครับผู้ดูแลความเรียบร้อยวัดม่วงกราบในความเมตตาที่พระอาจารย์ได้ให้สัมภาษณ์ครับ